อ่าผมจะใส่ตัวสุดท้ายแล้วเครื่องมันก็จะติดขึ้นมานะครับ ปึ๊บ อ่านี่ เห็นไหมครับ อันนี้มีข้อดีอย่างนะ คือ เราจะอยู่ไกลแค่ไหนก็ได้ครับ แทบแทบจะทั่วโลกเลยนะ แทบจะทั่วโลกเลยนะครับเพราะว่า สวัสดีครับทุกคน หวังว่าทุกคนคงจะมีความสุขตามอัตภาพกันดีนะครับ วันนี้ฮะผมก็อยู่กับ เจ้า BYD Dolphin นะครับกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่ง ในวันนี้ผมจะมา นำเสนอวิธีการ อ่าเขาเรียกว่าอะไรเดีย วิธีการ ติดระบบรถยนต์เพื่อการขับขี่นะครับ ถ้าเป็นรถยนต์สันดาปเราก็เรียกว่าสตาร์ทเครื่องเนาะ อันนี้เป็นรถ รถไฟฟ้านะครับ ก็ อุปกรณ์ ที่เราจะต้องมีอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับก็เหมือนตอนคลิปที่ปลดล็อกรถเลยก็คือ เราใช้อะไรก็ได้นะครับกุญแจนะครับ หรือ เอ็น เอฟ ซี card นะครับ หรือว่า โทรศัพท์มือถือนะครับ ที่มีแอปพลิเคชันนะ อ่า เดี๋ยวเรามาดู วิธีแรกกันเลยนะครับ วิธีที่หนึ่งวิธีคลาสสิกนะครับ เราพกกุญแจอยู่ในกระเป๋าใช่ไหมเราปลดล็อก แบบว่ากดปุ่มเข้ามาแบบที่คลิป ที่ผมสอน ให้ดูเนาะ ก็เหยียบเบรกครับเหยียบเบรก ก็ ปุ่มสตาร์ทอยู่ตรงนี้ครับอยู่ทางซ้าย อยู่หลังก้านไฟเลี้ยวนะครับ ไอ้ก้านก้านใบปัดน้ำฝนนะครับนี่สตาร์ทสตาร์ทเห็นไหมครับ ก็เหยียบเบรกแล้วก็กดครับ อืม แล้วก็ปล่อยเบรกได้เลยครับรถก็จะติดขึ้นมานะครับ อ่า คือตอนตอนนี้พร้อมขับแล้วแต่ผมไม่ได้คาดเข็มขัดนิรภัยนะครับ อ่า ทีนี้วิธีการดับเครื่อง ก็ ทำเหมือนกันครับ ก็ ไม่ต้องเหยียบเบรกก็ได้แต่รถรถเราอยู่เกียร์ P แล้วนะเราไม่ได้เปลี่ยนเกียร์แต่ถ้า ถ้ายังไงก็เข้าเข้า P ซะก่อนนะครับ ถ้าไม่ต้องการให้เข็นได้เนาะ เข้า P ซะก่อนมาเหยียบเบรกก็ได้ไม่เหยียบก็ได้นะครับก็กดปุ่มไป กดปุ่มปุ่มเดิมลงไปนะครับ รถมันก็จะดับนะครับ อ่า อ่านี่รถดับแล้วนะครับ ระบบดับแล้ว ทีนี้ ใช้การ์ดก็ทำเหมือนกันเนี่ยแหละครับ กับกุญแจเนาะเราพกการ์ดแต่ทีนี้ว่า ผมเคยลองละ การ์ดเนี่ยถ้าเกิดเราเปิดประตูเข้ามานานแล้วอะปลดล็อกด้วยด้วยการ์ดอะ เกินเกินสักห้าหกนาทีหรือว่าสิบนาทีจำไม่ได้นะครับไม่ชัวร์นะ มันจะยัง มันจะทำให้สตาร์ทเครื่องอ่าติดระบบเครื่องไม่ได้นะครับ มันมันบอกว่าให้เราอะ เอาการ์ดเนี่ยไปแตะที่กระจกมองข้างเหมือนเราทำการปลดล็อกอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วจากนั้นมันก็กลับมาติดเครื่องได้นะครับ อ่าวิธีใช้การ์ดก็คือทำคล้ายๆกุญแจเลยกดปุ่มเหยียบเบรกกดปุ่มเหมือนกันนะครับจริงๆมีแค่การ์ดก็ขับรถไปได้แล้วนะครับ วิธีที่สองครับ ตอนนี้เราใช้รีโมทนะครับ ตอนนี้เราไม่จำเป็นต้องอยู่ในรถนะครับ ตราบใดที่ระยะรีโมทมันถึงนะ นี่นะรีโมทมีสี่ปุ่มนะครับ อันนี้เป็นปุ่มล็อก ปุ่มปลดล็อก อันนี้ปุ่มเปิดฝากระโปรงท้ายแต่ต้อง double click นะ เนี่ยครับ ปุ่ม ปุ่มลูกศรวนๆนะครับ ให้กดค้างลงไปนะครับ กดค้างลงไป จำไม่ได้แล้วน่าจะห้าวินะลองนับดู กดแล้วนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ สามวิเองครับ ไม่ใช่ห้าวินะ ติดมาแล้วนะครับ ว้าวแอร์ แอร์ <laughs> เดี๋ยวผมเบาแอร์ก่อน เสียงดัง ติดขึ้นมาแล้วนะครับ ดับเครื่องครับ ดับเครื่อง ก็กดลงไปปุ่มเดิมนี่แหละ นะครับ ดับเครื่องก็กดลงไปปุ่มเดิมนี่แหละครับ น่าจะสามวิเหมือนกันนะครับ อ่าลองดู หนึ่ง สอง สาม ดับนะครับ อืม อ่า ผ่านไปแล้วทั้งสามวิธีเนาะ ถือว่าเป็นสามวิธีเนาะ อ่า วิธีที่สี่ครับ อ่า เราจะเข้ามาที่แอปพลิเคชัน ของ BYD ตรงนี้นะครับ เนี่ย อ่า นี่นะครับ เข้าไปปั๊บ อ่า ตรงนี้ครับ ตรงนี้ นี่นี่ตรงนี้ นี่ รูปสวิตช์เปิดปิด เห็นไหมครับ นี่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 เนี่ย กดลงไปครับ ทีนี้เนี่ย ถ้าเกิดเราไม่ได้เข้าระบบนาน มันจะฟ้องให้ใส่รหัส ดังนั้นผมจะใส่รหัสก่อน อ่า ผมจะใส่ตัวสุดท้ายแล้วเครื่องมันก็จะติดขึ้นมานะครับ ปึ๊บ อ่า นี่ เห็นไหมครับ อันนี้มีข้อดีอย่างนะ คือ เราจะอยู่ไกลแค่ไหนก็ได้ครับ แทบแทบจะทั่วโลกเลยนะ แทบจะทั่วโลกเลยนะครับ เพราะว่า ตราบใดที่ตัวรถยังมีสัญญาณเนาะ ก็จะทำได้ แต่ถ้ารถไปจอดอยู่ในตึกไม่มีสัญญาณ จะใช้วิธีนี้ไม่ได้นะครับ ไม่แนะนำนะครับ อย่างน้อยก็ควรจะพกบัตรไว้นะ อ่า นี่ครับ ติดเครื่องขึ้นมาแล้ว นะฮะ เราดับเครื่องก็กดก็กดไปปุ่มเดิมนะครับ ปั๊บ นี่ นี่ครับ เท่านี้แหละครับ วิธีการ เปิดระบบกับปิดระบบการขับขี่นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้า จะเป็นเรื่องอะไรเดี๋ยวมาตามดูกันนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ